หมายความพระราชาประชาชน ต่างต้องดิ้นรนอนุเคราะห์กันและกัน ดุจพระราชดำรัสสวงสวรรค์คนไทยทั่วหน้ากันช่วยกันอย่างพร้อมเพรียง 50 ปีที่พายุโถมถล่มใต้ผู้คนล้มตายศพหญิงชายนอนเรียง สิ้นกระแสรับสั่งพระสุรเสียงทานน้ำใจพร้อมเพรียงเยียวยาด้ามขวานไทย มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ มุ่งบรรเทาทุกข์แด่ผู้ประสบภัยจากภัยพิบัติทั้งหลายให้พ้นภัยเป็นสุข ช่วยเหลือต้องรีบช่วยโดยฉับพลันช่วยระยะสั้นช่วยฉุกเฉินและเข้าถึง
โดยท่านหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครราชสีมานะคะ ค่ะ และวันนี้นะคะท่านปลัดอาวุโสนะคะท่านปรัชญามันตาธรนะคะปลัดอาวุโสจากอำเภอสูงเนินนะคะได้มาเป็นประธานพิธีในการกำหนดเชิญสิ่งของในการดำรงชีพเบื้องต้นในวันนี้นะคะค่ะ ในลำดับต่อไปนะคะ ค่ะจะขออนุญาตแนะนำนะคะผู้ที่เข้าร่วมพิธี ในการมอบสิ่งของในวันนี้นะคะท่านแรกนะคะนายกิตภูลเกษมทรัพย์หัวหน้าป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ค่ะ ลำดับที่สองนะคะจากคณะกิ่งกาชาดอำเภอสูงเนินนะคะรวมทั้งคณะนะคะทุกท่านค่ะ ค่ะ แล้วก็ท่านองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะท่านดาบตำรวจธาดาหิรัญภูนาถนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสมาพร้อมคณะผู้บริหารขององค์การบริหารส่วนตำบลเสมานะคะ ค่ะและท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ตำบลเสมาทุกท่านนะคะท่านจาตุพัฒน์เพียซ้ายนะคะกำนันตำบลเสมาค่ะและคณะทีมงานจากกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลเสมาทุกท่านค่ะทั้ง16หมู่บ้านนะคะ ค่ะ ได้เดินทางมาถึงแล้วนะคะสักครู่หนึ่งนะคะค่ะในลำดับต่อไปนะคะเรียนเชิญท่านดาบตำรวจธาดาหิรัญภูนาถนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสมานะคะได้กล่าวรายงานสถานการณ์และการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยในวันนี้เรียนเชิญค่ะ
ประธานนะคะท่านประธาน
เรียนท่านประธานในพิธีและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ <coughs> ข้าพเจ้า ดาบตำรวจธาดา หิรัญภูวนาถนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเสมา รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง และต้องกราบขอบพระคุณท่านปรัชญามันตาธรปลัดอาวุโสอำเภอสูงเนิน ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเชิญสิ่งของในการดำรงชีพเบื้องต้น จากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผู้ประสบอัคคีภัยในครั้งนี้ กระผมขอรายงานสถานการณ์และให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นพอสังเขปดังต่อไปนี้นะครับ ในวันที่ 4 มีนาคม 2567 เวลาประมาณ 12.30 น.ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชนณหมู่บ้านบ้านโป่งหมู่ที่ 6 ตำบลเสมา อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา เพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายจำนวนทั้งหมด 4 หลังคาเรือน เพลิงไหม้บ้านพักอาศัยเสียหายบางส่วนจำนวน 2 หลังคาเรือนดังนี้นะครับ 1. บ้านของนางแสงฟ้าบอมขุนทศ บ้านเลขที่ 59 หมู่ที่ 6 ตำบลเสมา อำเภอสูงเนิน นครราชสีมา 2. บ้านนางยุพาตั้งฉัตรชัย บ้านเลขที่ 60 หมู่ที่ 6 ตำบลเสมา อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา เพลิงไหม้บ้านพักอาศัยเสียหายทั้งหลังจำนวน 2 หลังคาเรือนดังนี้ หลังคาเรือนที่ 1 บ้านนายเชิดตุงเกษตร บ้านเลขที่ 57 หมู่ที่ 6 ตำบลเสมา อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา บ้านหลังที่ 2 บ้านนางสาวสิรินธรหัตถกรรม บ้านเลขที่ 35 หมู่ที่ 6 ตำบลเสมา อำเภอสูงเนิน นครราชสีมา จากเหตุการณ์เพลิงไหม้ในครั้งนี้ องค์การบริหารส่วนตำบลเสมาได้นำรถน้ำอเนกประสงค์จำนวน 1 คัน พร้อมเจ้าหน้าที่ป้องกันบรรเทาสาธารณภัย ออกปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือ และยังได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานข้างเคียงเพื่อปฏิบัติหน้าที่จำนวน 2 หน่วยงานด้วยกันคือ 1. เทศบาลตำบลสูงเนิน สนับสนุนรถดับเพลิงจำนวน 2 คันพร้อมเจ้าหน้าที่ 2. มูลนิธิสูงเนินสงเคราะห์สว่างแสงธรรมสถานอำเภอสูงเนิน สนับสนุนอุปกรณ์ดับเพลิงพร้อมเจ้าหน้าที่ ในเบื้องต้นองค์การบริหารส่วนตำบลเสมา ได้มอบถุงยังชีพเพื่อช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อน ซึ่งในขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการ ช่วยเหลือตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยเงินทดลองราชการ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน พ.ศ. 2562 โดยใช้หลักเกณฑ์ในการจ่ายเงินทดลองราชการเพื่อ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน พ.ศ. 2563 เพื่อเสนอคณะกรรมการ ช่วยเหลือประชาชนขององค์การบริหารส่วนตำบลเสมา พิจารณาให้ความช่วยเหลือลำดับต่อไปครับ
ค่ะเรียนเชิญค่ะ ค่ะในลำดับต่อไปนะคะ เรียนเชิญท่านปรัชญามันตาธรปลัดอาวุโสอำเภอสูงเนินนะคะ ท่านประธานในพิธีถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์ และเชิญสิ่งของในการดำรงชีพเบื้องต้นวางเหนือพานหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ค่ะ
ทั้งหมดแถว ตรงถวายความเคารพพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวตรงหน้าวัทยาหัตถ์ มูลนิธิ ราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ได้มอบหมายให้จังหวัดนครราชสีมาเชิญสิ่งของในการดำรงชีพเบื้องต้น ประเภทเครื่องครัวเครื่องนอนของกินของใช้ประจำวัน มามอบให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัยในวันนี้ เพื่อให้มีขวัญกำลังใจในการต่อสู้ฝ่าฟันให้พ้นจากวิกฤตอัคคีภัยในครั้งนี้ไปได้ด้วยดี มูลนิธิราชประชานุเคราะห์นั้น พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ก่อตั้งเป็นมูลนิธิขึ้นเมื่อวันที่ 23 สิงหาคม พ.ศ. 2506 จากเหตุการณ์มหาวาตภัยที่แหลมตะลุมพุกจังหวัดนครศรีธรรมราช เมื่อปี 2505 เพื่อช่วยเหลือราษฎรที่ประสบภัยพิบัติต่างๆในเบื้องต้น ส่วนการช่วยเหลือแบบยั่งยืนนั้น เป็นหน้าที่ของส่วนราชการตามกฎหมาย มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ได้ยึดถือพระราชดำริมาปฏิบัติเป็นเวลา 60 ปีแล้ว พวกเราทุกคนโชคดีที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยตรง ดังนั้นสิ่งที่พวกเราควรน้อมใจกันทำถวายพระองค์ได้แก่ การเป็นคนดี คิดดี ทำดี เป็นประชาชนที่ดีของประเทศต่อไป องค์การบริหารส่วนตำบลเสมานะครับ ท่านกำนันนะครับ ท่านรองนายกกิจกาชาดนะครับ และทุกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ไม่เอ่ยชื่อนะครับ แล้วก็ ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งกับผู้ประสบเหตุอัคคีภัยนะครับ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิด มันไม่สามารถย้อนเวลากลับมาได้เนาะเรานะครับสู้ๆต่อไปนะครับ เพราะว่าถ้ามีอะไรคิดอะไรไม่ออกบอกท่านนายกนะครับ ท่านกำนันนะครับ ก็สองคนนี้ก็พอแล้วก็สุดยอดแล้วเพราะพี่น้องประชาชนคนไทย ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับ เป็นนโยบายของสหประชาชาตินะครับ ก็ขออนุญาตขอบคุณทุกท่านนะครับ ขออนุญาตขอบคุณและขออนุญาตกล่าวทักทายเพียงเท่านี้ครับ